สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่บ้านที่มหาสารคามนะครับ ให้ชม ต้นไม้นะครับที่ให้ประโยชน์มากๆนะครับ ที่ผมปลูกเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ที่บ้านมหาสารคามหลายต้นเลยครับ ต้นนี้เป็นต้นขนาดใหญ่นะครับ อีกต้นหนึ่งซึ่งตอนนี้มีต้นขนาดใหญ่อยู่ประมาณ สามถึงสี่ ต้นนะครับ ต้นนี้สามารถเก็บผลผลิตได้นะครับ ทุกปีนะครับ จะมีคนมาเก็บ ดอกแล้วก็ใบของเขาแล้วก็ยอดอ่อนนะครับ ไปทำเป็นอาหารนะครับ หรือไปรับประทานนะครับ อ่ะตอนนี้เราให้เก็บได้นะครับ ให้เก็บได้อิสระนะครับ แล้วบางทีก็มีรังมดแดงอยู่ข้างบนนะครับ ก็ สามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นะครับ ตัวนี้ผมจะปลูกไว้แล้วบางกิ่งก็จะนะครับ ออกมาด้านของถนนนะครับ อันนี้มีดอกเต็มต้นเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บ กลับไปที่นครราชสีมานะครับอ่า อ่าเราจะใช้ไม้นะครับ ไม้ เพื่อจะเก็บนะครับ ดอกของเขาซึ่งมียอดอ่อนลงมาด้วยนะครับจะใส่นะครับลงมา ก็เก็บกลับไปรับประทานนะครับ มาแล้วนะครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วเราก็จะเอาใบออกนะครับ เอาใบออกเหลือแต่ดอกนะครับ ดอกสะเดานะครับ เป็นอาหารของคนอีสานแล้วก็ คนทั่วทุกภาคในประเทศไทยนะครับ อ่าแล้วก็เป็นมีสรรพคุณทางยานะครับ ก็คือลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับ แล้วก็มี สรรพคุณอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเก็บเขากลับไปก็ต้อง เก็บเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าจะต้อง อ่าเอาใบออกก่อนนะครับ ถึงจะให้เหลือแต่ดอกแล้วก็ยอดอ่อนนะครับ ที่จะทานได้จริงทานได้หมดแหละครับ แต่ว่า เราจะเอาเฉพาะยอดอ่อนแล้วก็ดอกนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวสิ่งที่น่าสนใจให้ชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ นี่เป็นสะเดานะครับอ่ะ อันนี้จากต้นอื่นที่เก็บมานะครับ ที่ปลูกเองเลยนะครับ ก็จะเป็นดอกที่เก็บ มาได้แล้วก็เอา นะครับ เอาส่วนของใบแก่เขาออกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเก็บไปเรื่อยๆจนเต็มตะกร้านี้นะครับ นี่คือต้นสะเดานะครับ นอกจากไม้เขาจะใช้ก่อสร้างได้แล้วนะครับ ไม้เขาก่อสร้างนะครับ ได้หลายอย่างนะครับ พวกวงกบประตูหน้าต่างนะครับ หรือจะเป็นไม้สำหรับปูพื้นบ้านนะครับ ก็ทำได้ นี่เป็นเสาบ้านนะครับ เป็นไม้ที่นิยมใช้นะครับ เพราะเนื้อเขาจะดีมาก และยังสามารถนำดอกนะครับนำใบมารับประทานได้นะครับ มีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับ เป็นพืชสมุนไพร และก็สามารถที่จะไล่แมลงได้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ